หนีอยู่ต่างจังหวัดเผยต้องกินแต่น้ำเปล่าไม่มีข้าวสักเม็ด ชีวิตล่าสุด นุ่นสินิทธา พี่สาวพลอย เฌอมาลย์ สู้ผอมจนแทบจำไม่ได้ หายหน้าหายตาจากหน้าจอไปนานเลยทีเดียวสำหรับนุ่นสินิทธาบุญยศักดิ์อดีตนักแสดงสาววัย 41 ปี พี่สาวแท้ๆของพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์นางเอกซุปตาแถวหน้าของวงการสำหรับนุ่นสินิทธาบุญยศักดิ์หรือชื่อใหม่ดารันบุญยศักดิ์เพราะความตั้งใจที่อยากจะหันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการมีผลงานชิ้นแรกคือลูกอมห่อโดยมีผลงานที่สร้างชื่อคือถ่ายแบบเครื่องสำอางยี่ห้อดังที่แสดงคู่กับไมเคิลภูพาร์ตส่วนผลงานละครโบตันละครเสน่หาและยังแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงครึ่งหนึ่งของชีวิตของแอมและของวงซิลยังมีผลงานด้านอื่นๆอีกมากมายถึงแม้ว่าในปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าของนุ่นสินิทธากันสักเท่าไหร่หลังเจ้าตัวได้ขอเบรกจากงานวงการบันเทิงและปัจจุบันทางด้านนุ่นสินิทธาได้หันมาดูแลอาหารการกินดูแลเรื่องสุขภาพเอามากๆเพราะความตั้งใจที่อยากจะหันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังเลยทำให้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแฟนๆจึงไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นภาพของเธอปรากฏตามหน้าสื่อหรือแม้แต่ละครและจะมีก็แต่ในโมเมนต์สำคัญๆของครอบครัวหรือภาพถ่ายจากโซเชียลของเธอและน้องสาวเท่านั้นเองและนุ่นสินิทธาก็ได้เคยมาออกรายการดังเพื่อทั้งเปิดใจในทุกๆเรื่องราวในชีวิตที่หลายคนอยากรู้เท่านั้นไม่พอเธอยังถือโอกาสในการเปิดทุกซอกทุกมุมของบ้านหรูหลังงามที่ได้ออกแบบและแต่งมาเป็นอย่างดีให้แฟนๆได้ชมกันแบบจัดเต็มอีกด้วยโดยสาวนุ่นได้เปิดใจถึงเหตุหายจากหน้าจอในครั้งนี้กับทีมข่าวว่าพอรู้ว่าป่วยและในการทำงานของวงการนี้มีความเครียดสูงเวลาเล่นละครหรืออะไรก็จะมีเรื่องอารมณ์ทุกอย่างมันมาหมดทีนี้พอเกิดความเครียดสูงก็ไม่เหมาะกับสิ่งที่ตัวเองต้องการก็คือสุขภาพดีทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าหันหลังก็ไม่เชิงแต่เราไม่ได้รับเพราะคิดว่าไม่เหมาะกับเราในโอกาสนี้ในส่วนเรื่องเนื้องอกที่มดลูกซึ่งเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเคยมีการผ่าตัดออกไปแต่มันก็กลับมาอีกจึงไปศึกษาเรื่องการออกกำลังกายเรื่องอาหารซึ่งนุ่นได้เล่าอีกว่าจากที่ป่วยเนื้องอกคราวนี้มีถึงจุดที่ว่าเกือบจะเป็นมะเร็งที่รังไข่เพราะอยู่ดีๆประจำเดือนหายไปเลยด้านคุณแม่ของเพื่อนได้แนะนำวิธีการอดอาหารโดยการดื่มแต่น้ำเพื่อดีท็อกระบบก็เลยลองทำดูคือการดื่มน้ำอย่างเดียวเพื่อรีเซ็ตร่างกายหลังจากนั้นภายใน3วันประจำเดือนที่ไม่มามันมาเลย